สวัสดีครับ ทริปนี้จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ก่อนจะถึงปลายทางแวะระหว่างทางกันก่อน สถานที่ซึ่งเป็นจุดนัดพบของใครหลายคน ขับรถไม่นานนัก เราก็เข้าสู่เส้นทางไปหมู่บ้านอีต่อง ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยโอโซน แต่สิ่งที่มากกว่าโอโซนก็เห็นจะเป็นหลุมน้อยใหญ่สลับกันไป ซึ่งเป็นเสน่ห์ของการเดินทาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง SpriteAiya ทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตามเราเที่ยวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ เราจะไปกันที่หมู่บ้านอีต่องเหมืองปีล็อกนะคะ ดูพยากรณ์อากาศมาฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่ตอนนี้แดดแรงมาก
คนที่เด็กที่สุดในทริปครับผม นี่ฮะ เด็กที่สุดนะครับผมในทริปนี้
ถุงเท้ายังไม่ต้องใส่ก็ได้ไหม
อุ้ย
<laughs>
ได้เลยลูกได้เลย
อ่ะเลย
ลุยลุย Let's go
แล้วเราก็มาถึงทางลง ถ้าฝนตกถนนเปียก ไม่แนะนำให้เข้าไป ขาไปไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ตอนขากลับนี่แหละ เพราะมีช่วงทางชันอยู่ช่วงหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปน้ำตกจอกกระดิ่นนะคะ การปฏิบัติตัวก่อนเข้ามาอุทยานนะคะ ก็ต้องใส่แมสนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิตามปกตินะคะ ในช่วงโควิด ค่าเข้านะคะ คนละสี่สิบนะคะ รถยนต์สามสิบบาทค่ะ
มากับพวกลุงลุงมันต้องเป็นแบบเนี้ยเดินไปนั่งไป
<laughs>
นี่องุ่นป่า กินได้นะเว้ย จะมาเมา
<laughs>
เดี๋ยวไปนั่งหัวเราะเดี๋ยวเดินไปหัวเราะ พี่ไปอันนี้พี่บอกว่าอร่อย น้ำส้มจ้า น้ำส้มจ้าสิบห้าบาทจ้า
น้ำส้มครับน้ำส้ม
มาแล้วจ้า
หลังจากดับร้อนเติมความสดชื่น เราก็มุ่งหน้าสู่เนินเขาช้างศึก ซึ่งเป็นจุดที่เราจะกางเต็นท์กันในค่ำคืนนี้
Goodbye เนินช้างสุก
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ เนินช้างศึกยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวพัก ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว แวะชมวิวเนินเสาธงกันก่อน
Nope.
Plan is no plan เกิดขึ้นได้เสมอในหมู่ของนักเดินทาง จุดชมวิวเนินช้างพลายครับ ตอนแรกก็ว่าเรากะจะมานอนแคมปิ้งกันบริเวณนี้ แต่ว่าพอมาถึงแล้ว เขาบอกว่าข้างบนกางไม่ได้ เพราะว่าลมแรง กางได้อยู่จุดเดียวคือจุดข้างล่าง
กินไข่ลวกดิ
อืม ไม่ลวกก็ได้
เหนื่อยมาทั้งวัน สุขใดเล่าจะเท่าหมูกระทะ
เพียงครั้งเพราะรักในใจได้ยังไม่คล้ายกัน แต่สายรุ้งนั้นมันก็มีความงามของสายรุ้ง ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามของทะเล มองอยู่ ที่ดังกับคุณ ที่สวยได้อย่างนั้น
เช้าวันที่สอง กับอากาศที่เย็นสบายพร้อมวิวระยะใกล้ กับเจ้านกเงือก ดาวเด่นประจำอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หลังจากเดินจนเหนื่อย เรากลับมาเติมพลัง และพร้อมลุยกับจุดหมายปลายทางต่อไป